มาครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมากับ Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับ ปี 2020 เลยนะ คันนี้ได้เกียร์ manual 6 speed ได้ 4x4 diff lock นะครับสวยๆเลย ขับ 4 นะครับ แต่ไม่ใช่ full time นะ สามารถปรับขับ 2 ได้เผื่ออยากลุยป่า ขึ้นเขาลงห้วย รับรองตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะครับ นี่เลยมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะ เพราะว่านี้เป็นตัว E Plus นะจะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะครับ ไฟ daytime มีให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวแบบนี้เลยพี่นะ แล้วก็ได้กระจังหน้าตามสไตล์ หน้าหล่อ Rocco สวยๆเลยพี่ นะนี่ด้านในสีดำแบบ piano black รักกับตัวคิ้วโครเมียม สวยงามนะครับ ในไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานพี่นะล้อแม็กเดิมอลลอย นะครับ แล้วดูซุ้มล้อด้านใน ใสๆเลยพี่ กว้างนี่เป็นไง ไหนมีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามมากเลยนะครับพี่นะนี่ดูกระจกมองข้างเขาไฟฟ้ามีเลยกระจกมองข้างให้ นะที่เปิดประตูโครเมียมพี่ นะภายในเบาะผ้านะครับ หน้าหลังอย่างนี้เลยนะครับพวกอะไร multi ฝั่งซ้ายเลขไมล์100,000 โล นี่เลขไมล์เพียงแค่100,000 โลนะครับวิดีโอหน้าจอ touch screen กล้องมองหลังมีให้แอร์อนาล็อกเกียร์ manual 6 speed มีระบบ eco mode power mode ได้ด้วย นะคันนี้นะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันนะพี่ว่าคันนี้จะแจ่มขนาดไหนนะ สวัสดีครับกลับพบกับเซลล์มินทอโตอีกแล้วนะ วันนี้ผมมากับรถกระบะสายลุยเลยนะได้เป็นตัวขับ 4 นะครับ4x4 diff lock ด้วยนะครับคันนี้ นะสำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota Revo 2.4 E Plus นะพี่นะ ปี 2020 นะ cab 4นะครับเกียร์ manual 6 speed ขับมันขับสนุกแน่นอนคันนี้เลขไมล์100,000 โลเองนะครับ นะก็รับชมรายละเอียดตัวรถกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนเลย มาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยพี่คันนี้ ได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะพี่ นะไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวเลย แล้วตัวนี้ไฟ daytime ยัดขอบมาให้แบบนี้เลยพี่ สวยงามนะครับพี่ นะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ จากโรงงานแบบ LED เลยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งซ้ายด้วย นี่เลยพี่นะครับ นี่เป็นแบบ LED แบบนี้เลย ถือว่าเป็นรถที่สวยงามมากนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เนี่ยดูหน้าหล่อ Rocco นะ ข้างในเป็นสีดำเลยนี่ เงาแบบนี้นะแบบเป็นแบ็คแล้วกับตัวคิ้วโครเมียมแบบนี้ว่าสวยงามจริง ๆ พี่ สวยงามมากๆนะครับพี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกัน นะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะพี่ แบบนี้เลยพี่นะครับแล้วก็ยาง Bridgestone เลยนะ แล้วก็นี่เลยดูซุ้มล้อนะพี่พลาสติกเนี่ยไม่มีแบบว่าแตกหักหรือแตกร้าวเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ยังเป็นพวกน็อตเดิมโรงงานอยู่เลยนะแล้วซุ้มล้อบอกเลยว่าใสมาก ใสจริงๆนะครับพี่เห็นไหมว่าไม่มีพวกยางมะตอยเกาะกินเลยนะครับพี่ไม่มีพวกยางมะตอยเกาะกินเลย แล้วก็ในส่วนของ โช้คเห็นไหมว่าโช้คน้ำมันไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมเลยนะพี่นะน้ำมันไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมเลย นี่โลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วมาต่อกันที่ตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้า นะตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะตามสไตล์ของตัวรีโวเขา นะไฟเลี้ยวที่กระจกมีให้นะครับ แบบนี้เลยนะ ผมเปิดไฟขอทางไว้ ให้ดูนะครับนะแล้วก็ที่เปิดประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมทั้ง4บาน บันไดชายล่างนะครับทั้งซ้ายและขวาบอกเลยว่าไม่มีรอยแตกหักรอยแตกร้าวครับสวยๆงามๆไปเลยพี่ สวยๆงามๆกันไปเลยนะครับพี่ มาต่อ ดูนะครับ ห้องผู้โดยสารนะไล่ในประตูไปเลยเห็นไหมไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยนะไอตัวที่พักแขนเนี่ย ก็ไม่มียุ่ยไม่ขาดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำด้วยลำโพงมีให้ นะครับ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆคันนี้ นะแล้วดูคอนโซลประตูเนี่ยไอคอนโซลกลางเนี่ย เป็นไงพี่ใหม่ๆแบบนี้แล้วนี่อันนี้ผมวางป้ายสคบไว้นะครับ วางป้ายสคบไว้นะครับ แล้วก็อันนี้นี่ดูพวกหน้าจอนะครับใหม่ๆเลยพี่นะเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เลยพี่ นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวนี่เม็ดอาร์คที่ประตู นะนี่เลยพี่ นะเม็ดอาร์คเรียงแถวให้เห็นชัดๆแบบนี้กันเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงแถวให้เห็นชัดๆแบบนี้ไปเลย ถือว่าเป็นรถที่เดิมมากจริง ๆ นะครับพี่นะแล้วมาดูตัวล็อกประตูตัวนี้ นะครับนะมาดูผมจะบอกให้เห็นถึงความเดิมต่างๆ นานานะครับพี่นะเนี่ยดูตัวล็อกประตูตัวนี้ นะก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตหัวน็อตเห็นไหมว่า ไม่มีร่องรอยของการแกะเลยนะไม่มีร่องรอยของการแกะเลยหัวน็อตเดิมๆหมดเลยพี่ หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากนะพี่นะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมาก นะมาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างนะครับพี่ดูเบาะนะครับทรงดีๆแบบนี้เลยทรงไม่เสียเลยนะพี่นะทรงไม่เสียเลย แล้วก็มาดูนี้ที่พักแขน ใหญ่ๆเลยพี่วางแก้วน้ำได้นะพี่นะวางแก้วน้ำได้แล้วดูไม่มีร่องรอยของการวางแก้วเลยพี่ไม่มีร่องรอยเลย ถือว่านี่เป็นรถที่สวยงามเมื่อกี้อยากจะ <laughs> นี่เห็นไหมดูนี่ เป็นไงสวยงามนะครับพี่นะใครได้ไปคุ้มเลยนะได้4x4ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะขับในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่ารถคันนี้ ไม่ได้ว่าขับ4 full time นะพี่เป็นขับ2ด้วยขับ4ด้วยปรับได้ง่ายๆเพียงแค่หมุนเลยเดี๋ยวผมจะพาไปตอนฝั่งนู้นนะแล้วนี่เซโตตัวล็อกเด็กนะครับ ใช้งานได้ปกติ เนี่ยพี่ดูประตูไม่เคยแกะเลยพี่ นะ เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานหมดเลยนะครับพี่นะแล้วดูตรงนี้ต่อ เนี่ยพี่ดูเม็ดอาร์คตัวนี้ เป็นไงพี่ สวยๆเลยนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้กันไปเลยนะพี่นะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้กันไปเลย หรือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานในหนึ่งคัน นะแล้วพี่ดูซุ้มล้อต่อ โอ้โหเป็นไงเป็นรถที่น่าใช้งานมากนะครับพี่นะดูคันตรงคันสีดำเมี่ยงเลยดูยางอะไหล่หนุนหูไอตัวสีของดอกยางอยู่เลย นะพวกกันโคลนต่างๆนานานะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เหมือนกันดูหมุดเดิมโรงงานเลย นะได้เปิดฝาท้ายนะครับนะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะพี่นะใครได้ไปถือว่าคุ้ม เนี่ยดูเหลี่ยมคมสันครบๆแบบนี้เลยพี่ นะไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นเลยนะครับนี่โลโก้ 4x4 diff lock มาต่อที่ด้านหลังกัน นะครับพี่มาต่อที่ด้านหลังเห็นไหมโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียม มีกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานให้ด้วยนะครับมีกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานให้ด้วยนะครับ มาต่อปึ๊บ นะอันนี้ เป็นในนี่หน่อยนะพี่นะมันจะเปื้อนหน่อยนะเพราะว่า ฝนตก นะครับเพราะว่าฝนตกนะใบไม้ปลิวมากระเด้งหมดเลยนะครับนะเอามาดูในส่วนตัว liner กันต่อ นี่ดู liner กันต่อ ไม่มีรอยขุยขาวให้เห็นเลยนะทำให้เห็นถึงว่ารถคันนี้ ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลย ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยพี่ดูยังไงต่อดูตรงเนี้ยพี่เวลาเรายกของขึ้นนะครับตรงเนี้ยมันจะตกร่องแล้ว แต่เนี้ยพี่ดูไม่มีร่องรอยการบุบเลยนะพี่นะไม่มีร่องรอยการบุบเลย นะครับแล้ว liner ก็ไม่มีรอยขีดข่วนด้วยนะครับนะแล้วก็มาดูในต่อของความเดิมนะครับ พี่เห็นไหมว่าตรงเนี้ยเม็ดอาร์คนะครับนี่2 เม็ดให้เห็นเลย นะน็อตเดิมโรงงานหมดเลยพี่น็อตเดิมโรงงานหมดเลย นะพี่ถือว่าเป็นรถที่ เดิมมากจริงๆนะพี่นะเป็นรถที่เดิมมากจริงๆนะครับนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คตรงนี้ นะครับ นี่เห็นไหมพวกช็อตทั้งสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยพี่ เนี่ยเห็นไหม เดิมมากนะครับพี่นะใครได้ไปก็คุ้มอ่ะบอกเลย และราคาดีด้วยนะสำหรับ4x4 diff lock มาดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันต่อนะครับพี่นะเห็นไหมว่ายางอะไหล่มีให้นะครับนะแล้วดูตัวเพลาขับนะครับพี่ ดูตัวเพลาขับพวกเนี้ย นะยังดำมึงยังเดิมไม่มีราคาสนิมไม่เห็นเลยพี่ นะแล้วก็มาดูในนี้ก็ต่อนะล้อแม็กสวยๆนะครับยาง Bridgestone เลย นะมาดูท่อนะครับใสๆแบบนี้ก็เลยพี่ ท่อใสแบบนี้ก็เลยนะครับนี่ดูซุ้มลงซุ้มล้อนี่ เป็นไงถือว่าเป็นรถที่สวยงามมากๆเลยนะครับพี่นะครับเดี๋ยวมาต่อในส่วนของความเดิมตรงนี้กันต่อพี่ นะด้านในห้องโดยสาร นี่เลยแกะเลย นะพี่ดู เม็ดอาร์คสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยพี่ เม็ดอาร์คสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับดูเบาะ เป็นไงครับพี่ นี่สวยงามเลยนะแล้วในส่วนของตัวเนี่ยเห็นไหมดูตัวที่จับนะครับขึ้นลงนะทั้งซ้ายและขวานะพี่หาขึ้นลงสะดวกนะครับห้องผู้โดยสารเรานะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า บางที feel แบบ คนแก่เราพาคนผู้เฒ่าคนแก่นะครับไปเที่ยวไหนนะสามารถขึ้นลงได้สะดวกนะเพราะสามารถจับตัวนี้ได้นะเวลาขึ้นลงจับตัวนี้ได้เดี๋ยวเวลาขึ้นลงนะครับสะดวกสบายพี่สะดวกสบายนะแล้วพวกยางขอบประตูต่างๆนานาพวกนี้นะครับนะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยพี่ดูเม็ดอาร์คที่ประตูเนี่ย เป็นไงโคตรสวยนะพี่นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวมาต่อที่ฝั่งคนขับกันต่อ มาต่อที่ฝั่งคนขับ นี่ เห็นไหมพวกไอ้ที่พักแขนนะครับไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยพี่ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะกระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้แบบนี้เลย นะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับอันนี้ก็ปรับพับกระจกไฟฟ้า นะที่เปิดประตูแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วก็เบาะคนขับนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับคนเตี้ยขับได้คนสูงขับดีพี่ นะปรับได้เลยตามความถนัดเราเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูกันดีกว่า นะครับพี่นี่ผมสตาร์ทรถละ นี่ครับพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายนะครับกดโทรเข้าโทรออกได้ นะนี่ก็จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับอันนี้ก็กดแบบว่าถัดไป นี่พี่ดูเลขไมล์นะครับ100,000 โลพี่100,000 โลมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนี่กดปุ๊บหายปั๊บเลยนี่กดจากตัวนี้เนาะ ถ้าเราอยากประหยัดน้ำมันเรากดตัวนี้ เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ Eco ไว้ตลอด มันก็จะขึ้นอยู่ในโหมด Eco ไว้ตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเราปิดปุ๊บนี่อยากเล่นแรงหน่อย อยากเล่นในระบบที่มันแบบว่าปูดปาดปูดปาดนะครับเรากด power mode เลย นะพอเรากด power mode เนี่ยเขาเรียกว่า torque มันจะดีขึ้นกว่าเดิม torque มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะมี2จุด2จุดที่เราต้องสังเกตนะพี่ในส่วนของ eco mode เนี่ยกดปุ๊บ ตัวเนี้ย มันจะอืดนิดนึงมันจะอืดนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นอืดมากอะไรนะ แต่เพียงแค่ว่ามันแค่เร่งไม่มันแค่นั้นแหละ แต่มันจะได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเข้ามา มันจะได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเข้ามานะครับส่วนในตัวนี้ ตัว power mode นี่นะ ในตัว power mode เนี่ยนะครับนะมันจะทำให้เราเวลาเรา ถ้าผมแนะนำนะถ้าเราจะเห็นประสิทธิภาพ ที่มันเยอะ เห็นประสิทธิภาพที่มันเยอะนะครับก็คือ ตอนเราแซงแล้วเราไม่มั่นใจ บางทีเราไปในถนนที่มันเป็น2เลนนะพี่เลนสวนกันเงี้ย เราแซงแล้วเราไม่มั่นใจครับพี่ผมแนะนำให้กดปุ่มนี้เลย เนี่ย power mode นะมันก็จะขึ้นที่หน้าจอเรือนไมล์เราเนี่ยคำว่า PWR เนี่ยนะครับพี่เนี่ย PWR มันก็จะขึ้นมาที่ตัวนี้เลยนะครับทำให้เราเร่งแซงได้อย่างมั่นใจนะต้องบอกแบบนี้ว่าทำให้เราเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ นะครับ นะซื้อรถกับผมนี่น้ำมันนะดูเต็มๆอย่างนี้เลยนะพี่น้ำมันเต็มๆแบบนี้เลย นะมาต่อกัน ตรงกลางนี้ก็จะเป็นวิทยุที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะพี่นะเนี่ยกดเล่นทัชสกรีนแบบนี้ได้เลยนะหรือว่านี่ดูกล้องมองหลัง นี่ชัดๆแบบนี้กันเลยพี่กล้องมองหลังชัดๆแบบนี้กันเลย นะแล้วก็มีระบบ แอร์ที่มาเป็นแบบอนาล็อกนะครับสามารถเหยียบเสียบ USB ได้ AUX ได้ตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมดูในชักนอนนี่ คู่มือมีให้นะพี่นะคู่มือมีให้คู่มือมีมาให้ครบๆเลย นะภาษีพรบดูให้ใหม่นะครับภาษีเนี่ยถ้าเกิด หมดภายใน3 เดือนเนี่ยอย่างสมมติว่าลูกค้าซื้อรถวันที่15ใช่ไหม15วันนี้เดือนตุลา แล้วภาษีไม่หมด15พฤศจิกาอย่างเงี้ย ผมเปลี่ยนภาษีให้ใหม่นะผมต่อภาษีให้ใหม่นะส่วนพรบผมต่อให้ใหม่อยู่แล้วนะส่วนพรบผมต่อให้ใหม่อยู่แล้ว นะครับนี่ดูหัวเกียร์นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนี่6 speed นี่เลย6 speed แบบนี้เลยพี่นะครับแล้วก็ในมุมที่นี่ปรับครับนี่ครับกดนี่ diff lock ที่ผมบอกนะครับแล้วก็อันนี้ นี่ที่ผมบอกว่าปรับขับ4ขับ2ได้เลย four low ได้เลยนี่ เนี่ยพี่ดู นะครับ เนี่ยหมุนง่ายๆแบบนี้เลยสามารถปรับขับ4ได้ปรับขับ2ได้ นะครับถือว่าเป็นรถที่สวยงามน่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคันนี้นะ เขาเรียกว่าออปชั่นมันครบนี่พลาสติกคลุมเบาะยังอยู่แบบนี้เลยพี่ นะเอ้ยพลาสติกคลุมเขาเรียกว่าเบาะ ม่านบังแดด นะครับแล้วนี่ก็สามารถเก็บใส่แว่นได้ นะครับสวยสวยงามมากนะครับเห็นไหมว่าทุกอย่างนะครับที่เป็นจากโรงงานยังอยู่เลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับผมไม่ได้ดับรถนะผมตามรถไว้อยู่ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของโครงสร้างก่อน เป็นไงพี่ดูไม่ได้เร่งแถวแบบนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆนะพี่นะ สวยงามมากจริงๆนะครับ ดูซุ้มล้อหน้าขวาหน่อย โอ้โห เป็นไงโช้คเชิกไม่มีแตกนะ แต่ล่าสุดลืมเปิดฝากระโปรงไปแล้ว นะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงก่อน ไปกันต่อ นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ครับพี่ มาต่อที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะห้องเครื่องสวยๆเจ๋งๆแบบนี้เลยนะพี่นะห้องเครื่องแห้งๆเลยไม่มีน้ำมันเยิ้มรอยน้ำมันรั่วซึมเลยพี่อันนี้ผม สตาร์ทรถไว้อยู่ด้วยนะครับไม่เครื่องไม่มีสั่นนะพี่นะ เครื่องไม่มีสั่นนะพี่นะ แล้วดูน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูฟิ้งฟิ้งฟิ้งมากนะฟุ้งฟิ้งมากนะครับแล้วดูนี่นะดูที่ แขนขวาก็เลยนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คหนึ่งนะสายบังนี่สังเกตง่ายๆนะพี่ซื้อรถกระบะ1 2 3นะพี่ดูเม็ดอาร์ค3จุดนี้นะครับนะที่แขนขวาก่อนเลย นะทั้งบ่งบอกถึงความเดิมนะพี่นะ บ่งบอกถึงความเดิมนะที่ผมดูข้างขวาอยู่นะนี่แขนขวาแล้วมาดูแก้มมันต่อ เนี่ยพี่ไม่เคยแกะไม่มีร่องรอยของการแกะเลยนะครับน็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย นะแล้วดูฝาโปร่ง นี่เลยพี่นะน็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยพี่ น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะแผ่นกันความร้อนมีให้แล้วก็ตัวนี้ก็นี่ เนี่ย จิกเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยพี่ นะเนี่ย นะความเดิมนะครับแล้วก็ติ๊กเกอร์ข้อควรระวังก็ยังอยู่เลยเม็ดอาร์คจัดเต็มระบบมาเลยพี่ มาดูฝั่งซ้ายกันต่อ นี่เลยพี่นี่น็อตเดิมเดิมโรงงานพี่ น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะเดิมหน้าหลังข้างเดิมหมดเลย ไม่ได้โม้นะผมพูดเรื่องจริงอันนี้ นะเพจเดิมโรงงานไม่ยับไม่ยุ่ยไม่ยี่เลยมาดูแขนซ้ายต่อ นี่แขนซ้ายนี่1 2 3เป็นไงเท่ากับพี่ได้รถเดิมๆรถจริงๆโครงสร้างดีๆไปใช้กันเลยนะนี่ดูห้องเครื่อง นะครับเป็นไง เครื่องไม่มีสั่นนะครับ นิ่งๆครับ พี่ออกไปพี่ใช้งานได้ยาวเลยครับพี่ นะถือว่า น่าใช้นะ ราคานี้เลย669นะ669,000ผ่อน12,000ฟรีดาวน์ด้วยนะผมเป็นฝาโป้งก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับ Toyota Revo 2.4 E Plus 4x4 Diff Lock คันนี้สีเทา นะครับ ปี 2020 เลย เลขไมล์100,000 โลเองนะครับ กับราคานี้เลย 669,000 บาทพี่ ผ่อน12,000ฟรีดาวน์พี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะพี่นะถ้าสนใจนะ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะ เบอร์โทรผม 0863475341 เซลมินนะ แล้วก็ไลน์ดีผมก็จะทิ้งไว้ที่ด้านล่างของเนี่ยนะครับ ในตัวคลิปนี้เลยนะส่วนบ้านเขียวผมนะไลน์ดีผม ID ไลน์นะครับ MILLMONOM ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับนะ ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามได้พี่นะไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ผมมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะพี่ สนใจนะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ ราคานี้นะไม่แพง 669,000 บาทผ่อน12,000รีบติดต่อกันมาได้เลยนะครับ